สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับผม มาเล่นน้ำพ่อคือเก่านะครับเนาะ ในมือที่อากาศแดดๆพี่น้องครับ พองัวมาลามนะครับผม มาอัปเดตพี่น้องมึงนะครับงัว3ตัวนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะ โอ้ แม่นี่เดี๋ยวเอาออกมาสู่แดดกันสิพี่น้องเห็นจ้าๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนมันนูนท้ายมันเหมือนนะครับเนาะมันเหมือนนะครับ นั่นเดี๋ยวละพี่น้อง ไงวันนี้ก็สร้างแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
อยู่ใกล้เตะพี่น้องครับเป็นเกางัวอยู่ เดี๋ยวมาดูสีไลมึงทีละโตนะครับเนาะ อัปเดตนะครับผม พ่อ มาพี่มาล่ะ มาบอกตัวนี้เพิ่นฟังเนี่ยรายละเอียดตัวใด ผมกับจื้อไปเลยผมก็หลงคือกัน แม่นี่ไหม
แม่นี่บ่ลูก
ถ่ายประมาณ150บวกพี่น้องครับ
แม่นแม่นนะครับ แต่ว่าผมไว้
ร้อย
ได้เกือบเดือนแล้วครับ
ผสมพอได้ก็พอ
สมวีแอนโลโจ้ลูก
เจ้าโลโจ้นะครับเนาะแต่ว่าต้นแม่นี่เป็นลูกซีไว้เลยพี่น้องครับ
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่าใบหนูกัดแวงนะครับ <laughs> เหลือแต่ใบเหลือแต่ว่าเป็นบินมันนะครับเนาะ นะครับม้วนตัวนี้ถ่าย150บวกนะครับใหญ่พี่น้องครับ ใหญ่หนาแดงนะครับ
เดี๋ยวรอบกลัวแล้วละรอบกับ11 มื้อแล้ว
ครับให้มันก่อน
แต่ว่าพอเองนั่นว่ามันติด100%แล้วพอเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่4 5 6 เดือน
ครับ
เนาะพอมา
เอาตัวนี้พ่อเปิดไปเท่าไหร่ก่อนตัวนี้ผมลงแล้ว นะพี่น้องเพิ่นราคาผู้ใหม่เพิ่นยังไม่ได้เคยเมืองนะ
ตัวนี้บ่ พอเปิดไว้แต่มันบ่ทันได้รอบมันนั่น มันก็โดนแล้วล่ะลูกพ่อก็แต่ว่าตอนนี้นั่น มันก็ราคามันพอคือว่ามันติดแล้วได้ลูกแต่ว่ามันก็ยังเปิดไว้ราคาเก่าอยู่
ราคาใดก็พอ
180,000
180,000นะพอเนาะ
แม่น
180นะครับผม พี่น้องมึงเอานะครับบ่ต้องงอยังมาไม่ครับแม่นี่ใหญ่ครับแดงครับย่นนะ ครับ หูก็งามนะครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วพอบ่อยากเปิดเพราะเม็ดแต่ตัวนี้
แดงจึงครึ่งนะครับไปมึง
เพราะว่ามันหายาก
หางกระย่ามพี่โค้งหางไปพี่น้องครับมึงล่ำขาพี่น้อง
ผมมาถ่ายไกลๆเดี๋ยวพอนั่นให้
เทียบให้มึ
มันเป็นงัวเชื่องอยู่
งนะครับเทียบ
เป็นงัวเชื่องบ่ต้องย่านดอกลูก
ซ้ำหัวพ่อนะครับ <laughs>
เป็นงัวเชื่อง
เอ้ยสีนี่ผมบตีเลยครับพี่น้องครับบตีครับบตีสีบุ
แม่น 180,000พ่อเปิดแดงแต่แรกๆ
ผสมเป็นงัวสาวทองแหลกนะพ่อเนาะ งัวทองแหลกกำลังผสมนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าเลยนะพ่อเดือนหนึ่งมันบ่
มันก็บ่ถึงดอกลูกแต่ว่ามันได้รอบผ่านรอบไป10 กว่ามื้อ
อ๋อโอเคนะครับ มาทีนี้แม่สาวหน่อย
เบิ่งกกหาง
ต่อเบิ่งใกล้ๆกับว่าจะเป็นง้อแม่ลูกเลยพี่น้องครับ <laughs> โมแมนนะครับ สีคือกันนะครับมึงเดียวลำตัวยาวคือกันนะครับเนาะ ตัวนี้พ่อห้องแล้วมันเนี่ยนี่แม่น้อยนี่
ตัวนี้บ่ลูก ตัวนี้มัน79ลูก
79นะครับเนาะ แดงครบเครื่องนะครับเครื่องบดคอดำหูดำนะพี่น้องเนาะ มึงเดียวแล้วครับผม
ต่อรองได้ธรรมดา
แดงจึงคืงนะครับลำแข้งลำขาเพิ่น ลำแข้งลำขานะครับโดยเฉพาะมึงช่วงล่างนะครับ
มันเชื่องอยู่ดอกลูก
<laughs> งัวหน่อยนะครับนม แต่ซ้ำนิดหน่อยแหละครับ
อยู่ดอกละ โอ้ย
เราบอกว่าเดี๋ยวออกจากของนะพอเนาะ
นี่ลูกมา
เนี่ยมาลามครับมาลามพี่น้องมึงนะครับ มึงคอมึงขาเพิ่นนะครับ มึงช่วงล่างเพิ่นก่อนพี่น้อง
เบิ่งกกหางเบิ่งขาเอาโลด หลังก็ดี
โอ้มึงเทียบดากสองตัวนี้ก่อน นะครับสีกับบ่ต่างกันพี่น้องครับเข้มจ้านะครับ
นี่เงาหาง
หูงามขางาม หน้าสวย
ถ่ายงามแฮะ
แต่งาม แม่พ่อเฮาดิมาเมืองแม่นี่ต่อเดี๋ยวบ่ทันถามราคาแล้วเนาะพ่อเนาะ79เนาะ
แม่นแม่นตัวนี้
79ตัวนี้ลูกพ่อได้พ่อนี่
ซีไว้เลยครับมีใบมีหลอด
ลูกซีวายนะครับเนาะลงบอกพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
ตัวน้อยนี่ลูกซีวายนะครับเด้อ มีใบมีหลอดครบนะครับ
แดง แดงจะ
นี่เห็นมึงไหม
แดงจะจับ
79พอเพิ่นมานะครับถ่ายประมาณ125บวกบวกนะครับ
125ถึง128นี่แหละ
โอ้สามตัวบางทีด่าสามตัวเฮี้ยงกันพี่น้อง โอ้ มาต่อตัวนี้นะครับ งวดตัวนี้นะครับเนาะพี่น้องมันบอกให้มันนุ่มไทยไหมนะครับเพราะว่าผับเก่ามันเหมือนนะครับเนาะ มันแนมบ่ค่อยชัดนะครับผมมื้อนี้ก็สิเอาอารามบอกแดดนะพ่อเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นไหมนะครับเห็น ตัวเต็มๆนะครับเนาะเนี่ย เป็นงัวสีที่ สีก็ถือว่าแดงอยู่นะครับผมแต่หางบ่เข้มนะครับเนาะบ่เข้มจ้านะครับเป็นสีแดงเป็นขอบเปลือกนะครับแต่ว่าจุดขาที่เพิ่นคือ ลำโตเพิ่นหนาพี่น้องครับหนาแห้งนะครับ
ขาแข็งใหญ่เรียบงาม
หนาแข็งไงเรียบงามนะครับ เครื่องก็พอมีนะครับเนาะ
เรียบหูดำอยู่
เตี้ยเป็นงอดูไงหางไง
เครื่องมี
ผู้ละคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ว่า เงาหางมันเป็นเงาหางจระเข้ว่าซั่น ใหญ่ขนาดเลยนะครับ FC ผมมาคอมเมนต์นะครับ เมืองลำโตนะครับคุณเชียงนะพ่อเนาะ
เชื่องเชื่องแฮะ บ่เคยได้ออกคอก
เพราะว่ามื้อนั้นงัวมาใหม่นะครับผมแล้วก็บ่ได้ คุณชินนะครับเนาะวันนี้บ่ทันได้ถ่ายเพิ่นไกลๆนะครับ
มันว่าท่านได้ออกคอกงัวบ่เคยออกคอกเลยเด้อลูก
โอ้ลำงัวนะครับเนาะ ถ่ายประมาณ140บวกนะครับ แม่นี่ หลังตรงงามนะครับ
หนังหย่นที่เป็นหยัง
ยังหยดเมืองนุ่มครับสีเต่านะพ่อ เพิ่นขึ้นในรอบนึงนะพ่อเนาะ
มันขึ้นบ่เจนดอกลูกมันจักมันขึ้นบ่ทันแท้มันแค่มัน
ครับ งัวตัวนี้อายุจะปีครับพ่อนี่
20 เดือนล่ะเจ้าของเพิ่นว่า
20 เดือนนะครับปีปลายๆนะครับเนาะ
งัวมันก็บ่ทันได้แขวมันก็ยังเป็นงัวน้อยอยู่
ครับถือว่าเป็นงัวสาวหน่อยอยู่แม่สาวอยู่ประจันนะครับ
แม่น มันก็แค่น้ำเขาเอื้นประจำเดือนมันไหลมันก็ทำท่าแต่มันบ่ห้องบ่ ท่านอันนี้
มึงล่ำมันนะครับ
มันลูกบ่ทันใหญ่แห้งบ่ทันไข่แห้งสิมันบ่ห้อง
แขนนะครับ จุดขายตัวนี้คือเนื้อหนังแข็งใหญ่ มันคือว่ามันกล้ามเนื้อนะครับเนาะมึงล่ำขาเพื่อนพี่น้อง
สุดยอดงัวแล้ว
ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ก็พอดิ
ตัวนี้เปิดอยู่89
89นะครับเนาะ มา3ตัวนี้นะพอเนาะทุกตัวนี่ต่อรองไหนนะพอเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองไหนนะครับผม
คนบ้านเดียวกัน
ครับ แม่ไปจุ้งมาเดี๋ยวแม่ให้มาไก่ในผมที่ไทยรวมๆนะให้พี่น้องคนที่เห็นเปรียบเทียบ3ตัวนี้ นะครับ เอามาไกลๆกันพี่เอามาไกลแม่พี่ มันจะได้เห็นภาพงามๆนะครับ
นั่งหน่อย
พี่น้องสนใจนะครับมาเมืองงัวอยู่ขอบคุณนะครับผมมาได้ที่
ว่าถือแดดจะได้เพียงแห้ง
พิกัดบ้านหนองคำนะครับตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะผมจะขึ้นเบอร์โทรพอไปนะครับเด้อ ต้นคลิปนะครับ มาพี่ มายืนเทียบกันเลย เจ้าของง่วงถึงยืนกลางเลย <laughs> มึงดีละพี่น้องครับสามแม่นาๆนะครับ สุดยอดนะครับผม
เหยียบกัดมัน
ไปเมืองอีลาพุ่นไปพุ่นไปข้ามพุ่นเด้อ นะครับ เอาพี่น้องพิจารณาแล้วเอาแล้วครับผม บ่าวหนุ่มไทยเมืองไว้นะครับเนาะเห็นสีชัดเจนนะครับผมบ่มืดแล้วครับพี่น้องครับ มากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับเนาะ พอมันว่าเมาส์3ก็ยินดีผมนะ <laughs> ยกไป3ตัวเลยพอสติไปหาตัวใหม่มาอีกแล้ว
เฮ้ย
หยอกกันขึ้นอีกหน่อย
อย่าเฮ็ดน้อง
นะครับผม เอาพ่อเอาเบอร์ไหมเนี่ยพ่อชื่อได้ปะ
2
2 คน
0 9 4
094นะครับ
3 0 1
301
7 2 3 0 ไม่อย่าไปเฮ็ด
7230
มันสิไปดูดนุ่มเขาจะเดียวนี่
ก็เป็นแม่ด้วยนะ
คนกิน นุ่ม
<laughs> โอเคครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ